สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนใน EP 16 นี้ผมจะได้นำเอาจุดสำคัญของวิชาโคนลูกข่างนะครับหรือบางทีก็เรียกโคนทะลวงไส้ของสำนักเป็ดน้อยของผมเนี่ยมาทำการอธิบายจุดสำคัญนะครับเรียกว่าเป็นการรีวิวแต้มนี้จาก EP 15 ก่อนหน้านี้ก็ว่าได้ เอาเลยครับเรายกมาที่จุดเกิดเหตุตำแหน่งนี้เนี่ย โอเคถ้าพูดถึงแค่ผลแพ้ชนะนั้น ดำเรียกว่ายังไงก็ชนะนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากให้เห็นคือความสวยงามของแต้มหมาก และการกดดันและบังคับดูนะครับ เกมจริงผมเดินไม่ดีเท่าไหร่เพราะรีบเดินเร็วเกินไปไม่มีเวลาพินิจพิจารณา แต่เมื่อกลับมาย้อนดูเกมนะครับทบทวนปั๊บ พอนั่งดูสักพักมันจะเห็นอะไรสวยๆขึ้นมาเลย พวกเรามาดูกันนะครับเริ่มเลย เอาเจ้าโคนตัวขวาเนี่ย ยิงเข้าไปนะครับอันนี้ผมจะใช้เทคนิคโคนสลับล่าง อันนี้มันมีโคน2ตัวนะครับมันจะมีลีลาพิเศษของมัน ลุกไปข้างหน้าคราวนี้กระเด้งลุกกลับมาข้างหลังนะครับ เหมือนลูกข่างม้วนไปม้วนมา อันนี้เป็น double check ทั้งเรือลุกและโคนลุกขุนหนีได้1 2และ3ทางเรือ ขออนุญาตเอาอันนี้ก่อนลงตรงๆ จบนะครับไม่มีประเด็นเรือลุกเพราะฉะนั้นตัดทิ้ง choice นี้ ส่วน choice หรือทางเลือกถัดไปสมมติมาทางนี้ปั๊บ อันนี้ทำได้หลายอย่างนะ เช่น ถ้าจะเอาจำนวนทีลุกจน ไปขอโทษจำนวนตาไล่แล้วลุกจนง่ายที่สุดก็เดินลงไปตานี้ครับ1ทีไล่แล้วต่อไป2ทีไล่ ไม่ว่าจะใช้เรือ นะครับ เพราะขุนมันหนีไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ นะครับหรือถ้าเกิดไปเดินตัวอื่นเนี่ยเช่นม้ามืออะไรเนี่ยก็ใช้โคนลุกได้หรือแม้แต่เดินขุนมาตรงนี้จริงๆเนื่องจากเป็นโคนสลับล่างนะครับเป็นโคนแฝด ลุกได้เหมือนกันตายหมดนะครับ แต่ถ้า จากตำแหน่งนี้เนาะอยากจะได้ประเภท ติดพัน คือรุกต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลยอาจจะหลายที่ไล่แต่ในการเล่นจริงมีประโยชน์คู่ต่อสู้ไม่มีทางโต้เลยนะครับเราตีข้างเดียวก็ทำอย่างนี้ครับ เรือรุกเข้าไป ขุนเขาก็เด้งกระดอนขึ้นมาใช่ไหม คนรุกเข้าไปอีกนะครับ บังคับมานี่ อาจจะปิดเกมด้วยเรือลำนี้มารุกจนที่ตานี้ก็ได้หรือใช้คนตัวนี้ลุกไปข้างหน้า ลุกมาข้างหลังนะครับทำได้หมดนะครับ โอเคเอาแค่นี้ก่อนความจริงมันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับลูกเล่นมันเยอะจัด เอาใหม่นะครับ ทันนะ เมื่อกี้โคนลุกไปตอนนี้ บังคับขึ้นมาตอนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กระเด้งกลับมาปังกันเหมือนลูกข่างนะ ไปทางนี้ตายทางนี้ตาย คราวนี้ลองเหลือช้อยสุดท้ายมาทางนี้ถ้ามาทางนี้นะครับ เอาโคนตัวนี้ลงไป ฝั่งนี้จะทำอะไรต้องเดินขุนนะครับไม่อย่างนั้นโดนโคนลุกจนหรือเรือลุกจน แต่ขั้นพอเดินขุน มาตานี้ก็จนถูกไหมครับไม่ว่าใช้โคนหรือเรือ พอมาทางนี้นะครับถ้าคนที่ชำนาญในกลที่ชื่อว่าโคนบางเดียวจะรู้เลยว่า ใช้ท่อนแยกนี้ เอาโคนลุกเข้าไปนะครับ โอเคครับพอเห็นภาพนะครับ ก็ ถึงแม้จะบางคนอาจจะห่วงแต้มลักษณะนี้แต่ผมมองว่า ก็เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนนะครับแล้วก็เพื่อนที่รักหมากรุกไทยด้วยกันก็ใครรู้อะไรก็พอแบ่งปันได้ก็แบ่งๆกันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ